สามนะคะ ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคมถึงวันที่ แปด กรกฎาคมนะคะ
หัวหน้าส่วนราชการพี่น้องอสมจิตอาสาน้ำฆ่ายุงลาย ป้องกันสามโรคโรคไข้เลือดออกของกรมควบคุมโรคสถานการณ์โรคไข้เลือดออกปี สองพันห้าร้อยหกสิบ สิบถึงสิบสี่ และ ยี่สิบห้าถึงสามสิบสี่ ปีตามลำดับ จากข้อมูลรองลงมาอำเภอศรีราชา สองพัน ตำบลของอำเภอศรีราชา โรคไข้ปวด
แขกผู้มีเกียรติทุกท่าน กับผมนายดงพลรุจิธรรมทัศน์นายอำเภอศรีราชา รัฐศรีราชาร่วมใจป้องกันไข้เลือดออกอำเภอศรีราชาในวันนี้ เราวัดจากระยะข้างบ้านเราตรวจบริเวณบ้านเขาซึ่งสี่ภาชนะนะฮะ ขยายวงออกไปอีก ไม่ให้โรคนี้นะฮะมันเกิดขึ้นในเขตพื้นที่อำเภอเรา นะครับ
ฝนตกอยากจะบอกให้เลือดออกจะแพร่กระจายควรคิดกำจัดยุง
วัดโรงงานและสถานที่ราชการทุกแห่งการสามเก็บและห้าปหนึ่งขอดังนี้สามเก็บได้แก่เก็บบ้านให้น้ำให้มิดชิด
ของอำเภอศรีราชาของของเรานะฮะอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีเนี่ย มีเคสนะฮะเคสหนึ่งเคสก็คือเรื่องของเคสการเสียชีวิตเนื่องจากโรคไข้เลือดออกนะครับไข้เลือดออกเนี่ยก็เลยเป็นปัญหาของ อำเภอว่ากรณีการที่เป็นไข้เลือดออกเนี่ยเราต้องมาค้นหาสาเหตุเพราะว่าผู้เสียชีวิตเนี่ยอายุสามสิบกว่า ดังนั้นอำเภอนะครับร่วมกับทางสาธารณสุขอำเภอทางกำนันผู้ใหญ่บ้านทาง ผู้นำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทางสมาชิกพี่น้องอสมของเราเนี่ย จึงได้จัดการรวมพลังขึ้นในวันนี้นะครับที่จะต้องดำเนินเรื่องของการ กำจัดลูกน้ำยุงลายนะครับเพราะเป็นสาเหตุอันดับแรกในการที่จะ ทำให้เกิดไข้เลือดออกขึ้นมานะครับไม่ว่าจะเป็นการ คว่ำถ้วยคว่ำชาม ยางรถยนต์เก่าที่มีน้ำขังอยู่ต้องกำจัดให้หมดนะครับเพราะว่าเรา เริ่มจากถ้ายุงไม่มีไข่นะครับทำให้ การแพร่กระจายของไข่ของของยุงเนี่ยมันน้อยลงนะครับพอน้อยลงเสร็จทำให้โรคไม่เกิดขึ้นมาอันที่สองในเรื่องของการดูแลสุขภาพของตัวเอง ถ้าตัวเองป่วยแล้วคิดว่าเป็น ป่วยธรรมดาเนี่ย ต้องคิดใหม่นะฮะว่าป่วยเนื่องจากเป็นไข้เลือดออกนะครับก็ หาหมอหาหมอเสร็จอย่าเพิ่งชะล่าใจนะครับก็ให้ตรวจซ้ำไปเลยว่าเป็นไข้เลือดออกหรือไม่นะครับเพื่อเป็นการ ป้องปรามนะครับทั้งนั้นเราจึงได้มีการรวมพลังในวันนี้ทุกตำบลนะครับทุกตำบลทุกหมู่บ้านทุกท้องถิ่น ร่วมกันรวมพลังวันนี้เพื่อเอาชนะ ยุงลายนะครับเอาชนะโรคไข้เลือดออกของอำเภอศรีราชาครับ